ถึงห้องคนแรกเลยทุกคน แล้วดูเหงื่อผม ผ่านสนามรบมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ ถึงส้มเลยทุกคน เหมือนผ่านวันนี้อากาศร้อนโคตรๆเลยทุกคน คือเหงื่อออกท่วมตัวคืออยากกลับไปอาบน้ำใหม่มากเลย นี่คือ ผมช.2แล้วนะครับทุกคน นี่ก็คือห้องใหม่นะครับผม นี่เป็นห้องแอร์ด้วยทุกคน ห้องแอร์ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะผมนะครับ ร้อนชิบหอยเลยอยากกลับไปอาบน้ำใหม่มาก